สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผม หลายๆมื้อหลายๆวันนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 17 เนาะ มื้อวานนี่ก็คือสิโชคสิหมานกันแน่อยู่สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผู้ได้ก็ได้ เห็น FC เพิ่นทักมาหลายคนอยู่นะครับ ว่าได้นำอยู่ว่าซั่นนี่ นี่พูดถึงว่ารัฐบาลไทยเนาะนะครับ พลอยห้าให้ไปที่ 5173 นะครับ ปรากฏว่าออก 7337 นะครับ เพราะว่าพลอยห้าตามมา 3 งวดนะครับ พลอยห้าได้เลข 3 คู่ 3 หางมาตั้งแต่งวด 98 นะครับ นี่เว้าเท่าความไปถึงรัฐบาลไทยก่อนเนาะนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องตำลาวนะครับผม นำ 98 กับปรากฏว่าออกนะครับ กับพ่อได้อยู่นะครับ มาเมื่อวานนี้นะครับ รัฐบาลไทยวันที่ 16 พลอยห้ามาตามอีก ตาม 51 กับ 73 51 15 73 37 ปรากฏว่าเข้า 7337 พี่น้องครับ พอได้อยู่นะครับผม FC หลายคนหลายท่านก็ได้นำพ่อเฮฮาอยู่นะครับ เอาผู้บ่ได้ก็สู้ต่อกันแล้วกันเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับผม แต่ว่าพลอยห้าก็ขอเวลาจัก 8 นาทีกับพี่กับน้องนะครับ ขออนุญาตพบปะกับพี่น้องไปจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าทางเพจ Facebook รู้สึกว่ามีเพจปลอมหลายนะครับผม เดี๋ยวนี้ขณะนี้พลอยห้ามีเพจอยู่หนึ่งเพจ แล้วก็ Facebook หนึ่ง Facebook นะครับ เพจเฮฮาพารวยนี่สิมีผ้าโพกหัวแบบนี้ใส่แว่นนะครับ นี่เพจจริงเฮฮาพารวยผู้ติดตาม 81,000 คน ณ ขณะนี้นะครับผม ถ้าบ่มีผ้าโพกหัวเนี่ย เป็นเพจปลอมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเป็นเพจปลอมนะครับ พี่น้องจำไว้นะครับ ถ้าเป็นผ้าโพกหัวจั่งซี้ จะเป็นเฮฮาพารวยตัวจริงนะครับ เบิ่งอยู่ทางบนข้างบนก็ได้นะครับ ที่เป็นผ้าโพกหัว แต่ว่าผ้าคนละผืนนะครับ ที่โพกหัวอาจจะเป็นสีลายๆเล็กๆนะครับ สีลายๆเล็กๆนะครับ พี่น้องทาง YouTube ก็เข้าไปติดตามทาง Facebook นำก็ได้นะครับผม ทางเพจ Facebook นำนะครับ จะเป็นใส่แว่นแบบนี้นะครับ นี่คือพอเฮฮาพารวยตัวจริงอยู่ทางเพจ Facebook นะครับผม แล้วก็อยู่ทาง Facebook ซื่อๆนะครับ อลิชาจ๋านะครับ จะเป็นพลอยห้าใส่เสื้อ บ่ได้ใส่ผ้านะครับ ใส่เสื้อแบบนี้นะครับ อลิชาจ๋านะครับผู้ติดตาม 280,000 คนนั่นครับอลิชาจ๋า นะครับ บอกพี่น้องเรารับรู้รับทราบนะครับทาง Facebook ทาง YouTube ก็เข้าไปติดตามทาง Facebook นำเด้อครับเด้อแต่ว่าทาง YouTube ก็รู้สึกว่าหน่อยอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้จะไปลงทางเฟซทาง YouTube นำ ทางเพจ Facebook พร้อมนะครับแต่ทาง Facebook นะครับให้พี่น้องได้เห็นหลายๆช่องทางนะครับผมก็เลยแจ้งให้ทราบก่อนนะครับก่อนเฮาจะเข้าเรื่องเข้าเล่าเนาะนะครับ กับพ่อเดินดีพอสมควรนะครับ แนวทางก็คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดจะรู้ได้ดอกครับว่าจะออกตัวใด นะครับหาดวงดีสิ้นมีโชควาสนาซาตาดีกะ เข้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนนี่ยังก็ให้ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับผม ก่อนลงทุนก็คิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะครับพิจารณาดีๆก่อนลงทุนนะครับผม ปล่อยห้ากะให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ปล่อยห้ากะ ตามฝัน ตามคิดตามเพ่งเล่งออกมาคิดว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าก็โชคเข่าอยู่นะครับผม โชคเข่าก็ถือว่าเข่าเนาะยกตัวอย่างเช่นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับพูดถึงตำลาวเนาะ ตำลาวพอยห้าให้71กับ78นะครับ ออกตัวใดบ่นี้พี่น้องตำลาวนะ ออก 9877นะครับพอยห้าให้71กับ78ปรากฏว่า บ่ตรงนะครับเป็นถ้า3ตัวก็เป็น877เนาะนะครับ877นะครับถ้าวิ่งถ้าแล่นก็จะได้ถึง7ถึง8นะครับถ้าสายวิ่งสายรูดสายแล่นเพิ่นนะครับผม นี่นะครับ กะเมื่อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับให้มาเพื่อเป็นแนวทางตำลาวนะครับ ช่วงนี้ตำลาวกับพ่อไปพ่อมาอยู่นะครับพ่อไปวัดไปว่าอยู่รัฐบาลไทยกับพ่อไปวัดไปว่านะครับสำหรับรัฐบาลไทย2งวดติดแล้วนะครับผม งวด98ก็ได้ งวดมือว่านนี่7337ก็ได้นะครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งเด้อนี่นะครับค่อยติดตามอีกนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับผม แต่ว่าสำหรับเมื่อนี้แนวทางตำลาว นะครับงวดวันที่17พฤศจิกายน2568นะครับ พี่น้องเตรียมจดก็แล้วกันเนาะนะครับ เตรียมจดก็แล้วกันนะครับอีกท้ายๆคลิปค่อยไปเบิ่งตัวเลขนะครับ ตามลาพ่อเฮฮาพารวยวันที่17พฤศจิกายน2568นะครับวิ่งรูดวิ่งรูดพี่น้อง มื้อนี้อาจจะไล่คู่ไล่หางแน่นะครับ วิ่งรูดนะครับ วิ่ง5วิ่ง7 อันนี้มากกะจังเอานะครับบ่มากกับผ่านไปเลยนะครับเลื่อนผ่านไปเลยอุ๊ยบ่เอา บ่มักบ่ชอบมือนี่ส่งเป็นตาบ่นั่นก็อีหยังก็แล้วแต่นะครับคอย5ก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับวิ่งรูด5กับ7นะครับตำราวันนี้นะครับ วิ่งรูด5กับ7จับคู่15 50 70 57นะครับผม15 50 70 57นะครับ อีกจังน้อยพี่น้องค่อย สิกลับนายพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะครับผม ให้พิจารณาด้วยตัวเองนะครับก่อนจะลงทุนคิดดูดีๆนะครับมักชอบจังลงทุนบ่มักบ่ชอบไม่ต้องลงทุนนะครับผม ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะครับวันสำหรับแนวทางตำลาววันนี้นะครับผม อ่ะขออนุญาตกลับหน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม กลับหน้ากล้องนะครับ เบื้องหน้าพอยห้าด่วนบ่ได้นะครับ เบื้องด้วยบ่พี่น้อง เอาตรงนี้กลับบ่ได้บ่ เอาสำหรับทาง Facebook กลับบ่ได้นะครับ นี่นะครับสำหรับแนวทางตำลาวพ่อยฮานะครับ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับเด่นเด่นเด่นมาแล้วพี่น้องนะครับเอาไปพิจารณาลองเบิ้งนะครับหามักหาชอบก็จังเอาบ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับผม นี่นะครับ พี่น้องเข้าไปติดตามทางเพจน้ำเด้อครับเด้อเพจที่5พระรวยนะครับ คือจังพลอยห้าอธิบายเพิ่งนะครับจะมีผ้าโพกหัวใส่แว่นตานะครับ ใส่แว่นตานะครับ นั่นคือเพจจริงนะครับผู้ติดตาม 81,000 คนนะครับเอาโชคหมานกันสุขุสุขคนนะครับตำลาวพ่อยฮาพารวยวันนี้นะครับ เด็ดๆนะครับเอาไปพิจารณาลองดูมักชอบก็จังตามมักบ่ชอบกับผ่านๆไปนะครับให้พี่น้องโชคหมานกันสุขุสุขคนครับผม